สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำแพนงเนื้อนะคะเพื่อน ผัดแพนงเนื้อผัดยังไงให้อร่อยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันเลยนะคะเราจะแบ่งปันนะคะเพื่อนๆไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะร้อนเติมน้ำมันนะคะเพื่อน สักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเติมพริกแกงลงไปเลยนะคะเพื่อน ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนมากเพราะว่าพริกแกงจะกระเด็นนะคะ เมื่อพริกแกงหอมนะคะเพื่อนเราก็จะเติม หัวกะทิลงไปเลยนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปผัดเลยนะคะให้แตกมันนะคะเพื่อนๆเราใช้ไฟอ่อนนะคะเคี่ยวจนกะทิแตกมันสวยสีสวยขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะเพื่อน สูตรนี้ใช้ วัตถุดิบสามได้สามที่นะคะเพื่อนแบ่งทานได้สามรอบนะคะสามจานนะคะ ใช้ฝาปิดไว้นะคะเพื่อนรอจนกว่าเนื้อจะสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ เพื่อนๆตอนนี้เนื้อของเราเริ่มสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างไปเลยนะคะเพื่อน เราจะใส่ไปพร้อมกันเลย เพื่อนๆตัวหัวกะทิอันนี้เราเอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะถ้าใครไม่มีไมโครเวฟก็ใส่เคี่ยวกับเตาแก๊สเอานะคะเพื่อนง่ายๆนะคะ เพื่อนๆตอนนี้เนื้อก็สุกได้ที่แล้วนะคะเราก็จะใส่มะเขือพวงนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมตามอชอบได้เลยนะคะเพื่อนขาดหวานขาดเค็มก็ใส่น้ำปลาน้ำตาลลงไปเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะเพื่อน จัดใส่จานเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะคะแพนงเนื้อง่ายๆของเรานะคะถ้าเพื่อนๆทำอย่างที่เราทำนะเลือกเนื้อที่ดีอย่างของเรามาทำนะคะเพื่อนเราทำทานเองใช้เนื้อดีๆรับรองได้ว่าเนื้อของเพื่อนๆจะไม่เหนียวและติดฟันนะคะเพื่อนเวลาทานนะคะใช้เนื้อตัวนี้รับรองได้อร่อยแน่นอนนะคะเพื่อนสีสันสวยงามใช่ไหมคะนี่นะคะเพื่อนลองไปทำกันดูนะคะโอเคนะคะคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของเอตัน Channel ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ